สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันได้แน่กดแชร์กดนานๆ กดยันยานกดเยอะๆค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูทนายอุทัยปลาทองดิฉันจะออกชื่อตรงๆนะคะดิฉันจะตำหนิตรงๆ ไปฟังทนายอุทัยปลาทองพูดถึงว่าเขาคิดว่าทนายตั้มถอนตัวจาก คดีชัยพลเพราะอะไร ไปฟังกันก่อนค่ะ และฉันจะวิจารณ์ทีหลัง
ความเรื่องอื่นนะความเรื่องอื่นแต่จะมาจากคำว่าตีงูตีทนายนะจากกลุ่ม7ประจันบานจริงหรือเปล่านี่ผมว่าแค่ 40% มันมีกว่านั้น 60% ทีนี้ถ้าถามผมว่าเดาจะเดาไหมไม่รู้สิ <laughs> จะโดนฟ้องไหมไม่รู้สิทัวร์ลงไหมให้ผมพูด ว่า ทำไมถึงขอพูดตรงนี้ผมนี่เคยพูดมาแล้วนะเคยพูดมาแล้วกับทนายอานนท์ ถ้าไปดูของทนายอานนท์ก็จะใกล้เคียงกับผมก็คือคดีนี้เป็นคดีที่ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับ
ไม่ใช่ว่าค่าจ้างว่าความสูงนะครับค่าใช้จ่ายในการสู้คดีนี่มันเยอะทนายอานนท์บอกว่าตอนนั้นของทนายอานนท์นี่น่าจะระบุที่19นัดการเดินทาง19นัดของท่านทนายมานี่ มันเสียไม่น้อย
อืม
ทีนี้ทำไมผมมาพูดในวันนี้เพราะว่าท่านทนายให้ ก็ให้สัมภาษณ์วันนี้วันที่มีเรื่องอันนี้แหละนะที่บอกว่ากล่าวถึงความจริงก็ไม่ได้กล่าว ให้ร้ายฝั่งนี้หรอกแต่เขากล่าวความในใจของเขาว่า เขาเดินทางมาเนี่ยเขาเสียค่าใช้จ่ายเป็นประมาณ 40,000 บาทต่อครั้ง
อืม
โอ้ลองคิดดูนะครับ
เนาะ 19นัด
19 นัดนี่เจอไปเท่าไหร่แต่ความจริงคืออะไรมัน19 นัดไหมตอนนี้ไม่ใช่19แล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันเลยไป20 กว่าแล้วเห็นไหม ถ้าทนายท่านไม่ถอนตัวไปตอนนั้นนะบอกว่าเจ็บหนักนะบอกเลยนัดละ 40,000 40,000 เนี่ยเจ็บหนักแต่ตัวเลขที่ชัยพลรับอยู่ตอนนี้เนี่ยทำไมชัยพล ถึงมีคนสงสารเยอะมันมากกว่านั้นนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะแต่ไม่พูดถึงนะแล้วก็ต้องขออภัยถ้าใครอื่นไม่สบายใจก็คือองค์ประกอบมันเป็นอย่างนั้นเนาะ สิ่งที่ผมกับทนายอานนท์พูดนี่ก็คือว่าส่วนหนึ่งของท่านทนายตั้มที่ถอนตัวนี่ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละ ทำไมผมถึงมาพูดวันนี้วันนั้นก็พูดมาแล้วถ้าไปค้นของผมก็เห็น ผมเดาว่าน่าจะการสู้ที่ยืดยาวนี่แหละเป็นปีนี่แหละที่ทำให้ จะพูดภาษาชาวบ้านเราหลงป่าก็ได้เนาะปีความจริงเนี่ยทนายก็มีจิตใจดีนะว่าในตอนนั้นนี่ชัยพลเนี่ยไม่มีเงินในตอนนั้นถ้าใครไปดูเลยก็ผมทำให้ฟรีเพราะว่าชัยพลเป็นคนจนไม่ได้รวยเหมือนผมนี่เป็นคลิปที่ผมยังจำได้เลยห้านายเป็นคนที่มีรายได้ที่สูงเนาะแล้วชัยพลตอนนั้นนี่ก็แค่ไปโชว์ตัวผมเคยบอกนะไปโชว์ตัวกรุงเทพ10,000 บาทไม่พอหรอกเพราะอะไร ค่าน้ำมันรถค่าคนติดตามนี่หมดแล้วผมไปทำงานที่กรุงเทพนี่ถ้าผมรถไปเองผมว่าเป็นหมื่นนะค่าเดินทางเนี่ยนี่แหละผมถึงบอกว่าตอนนั้นผมเดาไม่ใช่เดาสิวิเคราะห์นะ
ครับ
วิเคราะห์วิจารณ์ว่า นักชัยพลกับนักสร้างเนี่ยจะอยู่กันไม่นาน นักปั้นมือทองเนี่ยผมก็เดาแป๊บเดียวก็ถูกเพราะอะไรโอ้โหจ้าง10,000 บาทไปกรุงเทพมียาพูดถ้า2 คน 20,000เนี่ยก็อาจจะเหลือเที่ยวละ 3-4 พันคนมันเหนื่อยนะครับคนดังทุกวันนี้ เห็นไหมเขาขึ้นเวทีเป็นชั่วโมงใช่ไหมมาชั่วโมงครึ่งเอาไป 300,000ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ชัยพลตอนนั้นคืออะไรโอ้โหต่างคนต่างมากอบโกยแกดังคนมาดูแกเยอะแยะแต่โอ้ค่าจ้างนี้โอ้ย ผมวิจารณ์มาตอนนั้นแป๊บเดียวเดือนเดียวเลิกกันเลยเพราะอะไร มันไม่พอละครับเดินทางขนาดนั้นเนี่ย 20,000 30,000อะไรทำนองนี้เนี่ยมันคนเยอะอันนั้นแหละทีนี้ทำไมถึงมาพูดตอนนี้ก็เพราะท่านทนายพูดไงว่าผมต้อง จะไม่พูดมันลึกเหมือนเขาว่านะก็คือ มีค่าใช้จ่ายสูงถึง 40,000 ต่อนัดนั่นเองผมก็เลยว่าเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้ไปบวกกับตีงูตีทนายแล้วถ้าทนายเลยตัดสินใจเลยโดนทัวร์ลงเท่าไหร่ก็เลิกดีกว่านะที่สูงนี่เองทำให้คนที่มองการไกลทุกคน ไม่ได้ว่าเป็นทนายหรือไม่เป็นทนายเขาก็มองการไกลได้
ถ้าเราเรียนแมทกันมาเราก็จะเข้าใจว่า ทนายอุทัยที่พูดถึงเหตุผลที่ทนายตั้มถอนตัวเนี่ยเขาบอกว่า 60% มาจากเรื่องเงิน อีก 40% คือมาจากเรื่องตีงูตีทนาย แล้วก็วิเคราะห์เป็นฉากๆว่าอย่างนู้นอย่างนี้19นัดจะต้องใช้เงินมาแต่ละทีเท่านั้นเท่านี้หมื่นก็จะเสียมากมายแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพูดทำนองว่า ตอนนี้ เยอะกว่านั้น นั่นก็คือว่าสมมตินะคะ ว่าถ้าทนายตั้มยังอยู่แล้วชัยพลจะต้องเป็นคนจ่ายค่าโสหุ้ยให้ทนายตั้ม ก็คือครั้งละ 40,000 แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนทนายใหม่ ค่าโสหุ้ยมากกว่า 40,000 เยอะแยะมากมาย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวดิฉันจะพูดตรงๆว่าดิฉันรู้สึกว่าทนายอุทัยดูถูกน้ำใจทนายตั้มและเป็นการดูหมิ่น วิชาชีพทนายด้วยกันว่าทนายตั้มถอนตัวเพราะเรื่องเงินคิดหนักเรื่องเงิน คุณคิดว่าทนายตั้มไม่รู้หรือว่าคดีนี้จะต้องยืดเยื้อยืดยาวเท่าไหร่ทนายตั้มไม่รู้หรือว่าการเดินทางมาแต่ละทีเนี่ย จะต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ทนายตั้มรู้ค่ะ แต่ก็รับว่าฟรี เพราะว่าไอ้พวยมันบอกว่ามันไม่ค่อยมีเงิน ที่จริงเขาคิดจะเรียก 500,000 แต่พอรู้ว่าไม่มีเงินก็คือไม่เรียก 500,000 อันนี้ทำฟรีแต่คำว่าทำฟรีคุณก็รู้นะคะว่าทนายอาสาทำฟรีก็ต้องมีค่าเดินทางค่ะดังนั้นคำว่าทำฟรีคือไม่เรียกค่าวิชาชีพแต่เวลาจะมาจะไปแต่ละที ชัยพลต้องเป็นคนออกค่าโสหุ้ยค่ะไม่ใช่เขาทำฟรีแล้วเขาต้องควักกระเป๋าของเขามาจ่ายให้ถึงเวลาที่พอคดีขึ้นชัยพลจะต้องเป็นคนจ่ายค่าที่พักแล้วก็ต้องช่วยจ่ายค่าเดินทางด้วย ตรงนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะคะถ้าจะทำกันต่อไปฟรีได้ไหมที่หมายถึงว่าเขาจะต้องไปกระทุบหมูออมสินของลูกมาทำคดีให้ชัยพลนะ ชัยพลต้องจ่ายค่าโสหุ้ยค่ะ แต่ไม่ต้องจ่ายค่าวิชาชีพ ทำฟรีคืออย่างนั้น ตัวทนายเองทนายก็รู้ดี ถ้าทนายจะทำอะไรให้ พวกยูทูบเบอร์ ทำฟรีแต่ว่ามันไอ้พวกค่าเดินทางค่าอะไรพวกนี้คนพวกนี้ต้องจัดการรับรองให้จริงไหมคะ อันนี้จริงไหมคะพูดกันอย่างซื่อๆนะ แต่การที่ทนายมาพูดว่าทนายตั้มถอนตัวเนี่ยเรื่องเงินเป็นหลัก 60% ดิฉันมองว่าเป็นเพราะทนายเป็นคนที่วันๆนับแต่ตัวเลขเห็นจากที่ทนายวัดจากเงิน YouTube ยอดวิว YouTube ทุกอย่างทนายเป็นคนที่เห็นแก่ เงินว่างั้นเถอะเอาตรงๆ ทนายก็เลยคิดว่าคนอื่นเห็นแก่เงินด้วยคิดว่าทนายตั้มเขาไม่รู้เหรอคะ ว่าจะต้องเจอกับอะไรในเรื่องค่าใช้จ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้ก็คือว่าปัญหามันก็คือเขา ทำไมคุณไม่ฟังดิฉันทำไมฉันเป็นคนอยู่ในทีมดิฉันจะรู้ทุกอย่างแต่คุณไปนั่งคิดเอาเองแล้วไปเที่ยวบอกคนอื่นว่าคุณคิดว่าทนายตั้มถอนตัวเรื่องเงินคุณคิดว่าการที่คุณมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ คนของไอ้พวยยิ่งด่าทนายตั้มหนักมากขึ้น นี่แหละค่ะที่ฉันถึงได้โกรธว่าคุณดูหมิ่นน้ำใจทนายตั้มและทำให้คนของไอ้พวยเอาคำของคุณไปพูดว่าทนายตั้มถอนตัวเรื่องเงินเป็นเพราะไม่ได้เงินเลยถอนตัวหาเรื่องถอนตัวว่างั้นเถอะ ฉวยโอกาสว่ามีตรงนี้แล้วก็ถอนตัวไม่ใช่ค่ะ เรื่องเงินมันมีส่วนในแง่ที่ว่าตอนที่ทนายตั้มรับฟรีแล้วทนายตั้มคิดว่าไม่เป็นไรเรายังมีเคสอื่นมีคดีใหญ่ๆปกติเขามีลูกความที่นัดมาจะคุยจะได้เคสใหญ่ๆอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าพอรับคดี ของไอ้พวยปุ๊บเนี่ย เคสถอนไปเยอะเลยค่ะ แล้วเคสได้เงินก็ไม่เข้ามาเลยมีแต่เคสฟรีๆทำให้ฟรีช่วยฟรีหมด ไม่มีเคสได้เงิน เป็นเวลา6 เดือนไม่มีเงินเข้าแต่ต้องเอาเงินสำรองเนี่ยมาจ่ายเวลามาทำคดีให้ไอ้พวยขึ้นมาแต่ละทีต้องเอาเงินสำรองมาจ่ายเนี่ย คุณคิดดูก็แล้วกันว่าถึงจุดหนึ่ง จนกระทั่งลูกเขาเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะทำไมเราทำอย่างเดิมไม่ได้ ต้องระมัดระวังนะตรงนี้ทำไมตรงนี้เราเสาร์อาทิตย์นี้อยากจะไปตรงนี้ทำไมพ่อบอกว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันลูก เดี๋ยวพ่อต้องเคลียร์มันต้องมีเงินเดือน พนักงานมีค่าเช่าตึกมีอะไรที่ต้องจ่ายก่อน เพราะตอนแรกไอ้ที่เขาไม่รู้ก็คือว่าไม่รู้ว่าพอรับคดีนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นจากเพราะการรับคดีนี้หรือเปล่าทนายตั้มก็ไม่ได้โทษอย่างนั้นแต่มันก็เป็นเรื่องแปลกคือพอรับคดีนี้แล้วปรากฏว่าคดีอื่นๆติดต่อมาก่อนถอนหมดค่ะ มันก็เป็นเรื่องแปลกทนายตั้มถึงพูดคำว่ามันเหมือนมันเป็นอะไรที่มันอึมครึมมากเลยในช่วงที่ทำคดีให้ชัยพล อึมครึมในแง่ของ ไม่มีรายได้เข้าสำนักงาน แต่มีแต่รายจ่าย แต่ถึงอย่างนั้นทนายตั้มก็ไม่ได้คิดว่าจะถอนตัวนะคะ ไม่เคยคิด ปกติถ้าทนายตั้มคดีนี้ที่ฉันเป็นคนแนะนำ ขอให้ช่วยชัยพล ถ้าทนายตั้มจะไม่เอาทนายตั้มคงจะต้อง กระซิบบอกดิฉันว่าป้าผมไม่ไหว ดิฉันจะต้องรู้ค่ะ หรืออย่างน้อยพี่โจ้จะต้องรู้ คนในทีมคนอื่นทนายรัชพลจะต้องรู้ว่าผมไม่ไหว ผมจะถอนพี่รัชพลจะทำต่อก็ทำต่ออะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่ แต่และทนายตั้มก็ไม่ได้ถอนตัวเพราะตีงูตีทนายด้วยแต่ตีงูตีทนายมันเป็น จุดเริ่มต้น ที่ทำให้ทนาย ไม่เข้าใจว่าทำไมมีการพูดอย่างนี้กับทนาย เกิดอะไรขึ้น ถึงได้รู้ว่าลับหลังแล้วชัยพลไปเชื่อ FC ที่ FC ไปโกหกว่าทนายตั้มได้เงินบริจาคมา10 ล้านและไปสัญญาว่าจะขอแค่2 ล้าน เกินจาก2 ล้านจะยกให้ลูกชัยพลเป็นทุนการศึกษาเพราะฉะนั้นชัยพลคิดมาตลอดเวลาว่าทนายตั้มอมเงิน8 ล้านของเขาไว้ เขาเชื่อ FC เขา สุดท้ายเนี่ย พอทนายตั้ม ขอเพราะว่าคนของชัยพลเนี่ยด่าทนายตั้มว่าทนายตั้มอมเงินทนายตั้มอมเงินมานั่งพูดเรื่องเงินว่าทนายตั้มเอาเงินของชัยพลไปเยอะแล้วท่านู้นท่านี้มี400,000มีเท่านั้นสารพัดสารเพที่จะมานั่งพูดกันจนทนายตั้มพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า ทำไมไม่บอก คนอื่นบ้างว่าคุณยังไม่ได้ให้อะไรผมเลย เขามาขึ้นทำคลิปแถลง เสร็จแล้ว นางสมพรหลาโพจำเลยที่2ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นจำเลยนะคะ ก็มาแถลงว่า เขากับผัวเขาเนี่ยยังไม่เคยให้เงินทนายตั้มเลยอันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นสัตย์จริงว่ายังไม่เคยได้จ่ายอะไรให้ทนายตั้มแต่ถ้าทนายตั้มรับจาก FC หรือมี FC ให้ทนายตั้มอันนั้นเขาไม่รู้ต้องไปถามทนายตั้มเอง ดิฉันถามทนายอุทัยเถอะค่ะว่าถ้ามีลูกความของทนายอุทัยมาพูดอย่างนี้ว่าฉันยังไม่ได้ให้เงินทนายอุทัยนะแต่ทนายอุทัยไปเอาลับหลังกับใครอันนี้ดิฉันไม่รู้ทนายจะคิดว่ายังไง เขาจำเป็นต้องห้อยประโยคนั้นไว้เหรอคะเพื่อให้คนเข้าใจว่าอ้าว แปลว่าลุงป้าก็รู้สิว่าทนายตั้มไปแอบรับเงิน FC มาจริงๆ จริงไหมคะนั่นแหละค่ะเป็นจุดที่ทนายตั้มโกรธมากและบอกว่าถ้าอย่างนี้เราก็ทำงานด้วยกันไม่ได้ถ้าคุณยังคิดว่าผมรับเงินจาก FC คุณไม่มีใจให้ผมคุณไม่ไว้วางใจผมเราทำงานด้วยกันไม่ได้ เขาบอกกับดิฉันว่าผมทำไม่ได้หรอกป้าใจมันไม่มีแล้วผมได้ยินคำนี้เนี่ยใจมันหมดจริงๆเขาไม่ไว้ใจผมแล้วเขาจะให้ผมทำคดีให้ได้ยังไง แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มพบหลายๆอย่างว่าสองคนผัวเมียเนี่ยโกหกในหลายๆเรื่องค่ะ พูดไม่จริงในข้อเท็จจริงในข้อมูลของคดีเขาไม่ให้ความจริงกับทนายตั้ม เขาไม่ได้ให้ความจริงกับทนายตั้ม ตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ทนายตั้ม อยู่ต่อไม่ไหวหมดใจจริงๆ แต่ก็ยังคิดห่วงลูกของจำเลยอยู่นะ ว่าถ้าเขา อ้างลูกเห็นแก่ลูกทนายอาจจะต้องจำใจฝืนไปกลับไปทำเพื่อเด็กแต่ทนายเคยพูดกับฉันตรงๆว่าใจผมไม่มีแล้วป้า และผมถ้าไม่ได้ทำอะไรด้วยใจเนี่ยมันทำได้ไม่ดี แต่ถ้าต้องทำอะไรมันก็ต้องทำให้เต็มที่มันเลยรู้สึกสับสนมันขัดกันมาก แต่ก็ถอนในที่สุดก็ ขอถอนตัวเขาแจ้งเรื่องไปโดยตรงไม่ใช่เทคดีทิ้งคดีอย่างที่ไอ้พวยพูดนะคะเขาแจ้งไปในไลน์ บอกกับ สมพรว่าเขาจะขอถอนตัวออกจากคดีแล้วเขาจะทำเรื่องให้เรียบร้อยเอกสารอะไรเขาจะมอบให้อย่างเรียบร้อยไม่ต้องตกใจทุกอย่างเขาให้เวลามีเวลาให้หาทนายใหม่ไม่มีปัญหาอะไรในระหว่างที่ยังไม่มีทนายใหม่ อะไรที่เขายังเป็นทนายอยู่อะไรที่เขาต้องทำจำเป็นต้องทำตามหน้าที่เขาจะทำเต็มที่ นี่แหละค่ะ จากนั้นเนี่ยมันไปมีอีกทีที่ทำให้ทนายตั้มคิดว่าเขาตัดสินใจไม่ผิดหรอกตอนที่ชัยพลไปพูดว่าทนายต้องหนักแน่น นั่นเป็นจุดที่ทนายคิดว่า ผมตัดสินใจไม่ผิดจริงๆที่ถอนตัวออกจากคนพวกนี้ เขาไม่เคยให้ใจผมเขาไม่เคยไว้ใจผม เขาไม่เคยให้เกียรติผม ทนายตั้มถึงถอนตัวค่ะ ตอนนี้ทนายมาทำลายชื่อเสียงของทนายตั้มด้วยการพูดให้คนเข้าใจว่าทนายตั้มถอนตัวเพราะเรื่องเงิน ค่าใช้จ่ายมันสูงจริงแต่ทนายเขาคิดว่าจะมีคดีอื่นมาถัว แล้วก็ พอไปได้แล้วพอถึงเวลาคดีขึ้นจริงๆเรื่องค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่านั้นอย่างน้อยก็ ทางชัยพลจะต้องจัดเตรียมที่พักให้ไม่ใช่ให้ทนายไปควักจ่ายให้เขาขนาดนั้น ค่าน้ำมันรถอาจจะขับไปเองช่วยๆกันไปด้วยกัน หรืออาจจะจริงๆก็คือต้องไป พูดกันว่า ผม ทำฟรีไม่เอาค่าวิชาชีพแต่เรื่องค่าใช้จ่ายคุณต้องช่วยผมนะ ทนายลองดูคดีหวย30ล้านสิทนายก็รู้ว่าหวย30ล้านทนายตั้มพูดเสมอว่าเขายังไม่ได้เอาเงินของ ลุงจรูญเพราะเงินลุงจรูญถูกบล็อกอยู่ เขารับมาก้อนแรกประมาณ 200,000 ถ้าดิฉันจำตัวเลขไม่ผิดนะคะ 200,000 เป็นค่าใช้จ่ายว่าเวลาเดินทางแต่เอิมอยู่ที่กาญจนบุรีเวลาเดินทางมาแล้วคิดด้วยกันว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการที่ว่าไม่ไปพักโรงแรมไงไปนอนที่บ้านลุงจรูญแล้วเมียลุงจรูญก็ทำอาหารกับข้าวกับปลาให้กินเขาก็รับตรงนี้ได้เขาก็ทำได้ค่ะ เป็นเวลานานเป็นปีที่คดีนี้ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมา เขารับแค่ 200,000 ทนายตั้มมาได้เงินตอนที่คณะ ชนะคดีแล้วและมีการถอนอายัด ได้ลุงจรูญได้30ล้านแล้วถึงมาได้เงินทีหลังแต่ระหว่างนั้นเป็นเวลาปี2ปีระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ ทนายตั้มเที่ยวไปเที่ยวมาทีมงานทุกคนที่ไปต้องมีเงินเดือนมีค่าใช้จ่ายเขาก็จ่ายของเขาได้ค่ะ เพราะฉะนั้น เรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ที่ทนายตั้มพูดขึ้นมาคือพูดให้เห็นว่า มันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ มีหนำซ้ำยังไม่มีคดีอื่นเข้ามาแล้วลูกมาพูดอย่างนี้ เขาที่ทนายตั้มพูดเนี่ยไม่ได้พูดว่าทำไมถึงผมถึงถอนตัวแต่พูดว่าทำไมผมถึงมาตั้งบริษัทเป็น law firm ที่ทำเป็นเชิงธุรกิจเต็มตัว ไม่ได้กึ่งมูลนิธิอย่างแต่ก่อนแต่มูลนิธิเขาก็ยังทำอยู่นะคะก็ยังรับคดีฟรีอยู่ ยังมีคดีที่ช่วยอยู่มีค่ะ แต่ต้องมาทำเป็นบริษัทเพราะว่าณจุดเริ่มต้นที่ทำฟรีตรงนั้นต้องควักเนื้อเองทุกอย่างแล้วดันมาไม่มีเคสเข้าเงินเข้าไม่มีมีแต่ค่าใช้จ่ายทำให้สถานภาพในครอบครัวมันเปลี่ยนไปแล้วลูกพูดขึ้นมาว่าทำไมพ่อทำเพื่อคนอื่นมากขนาดนี้แล้วหนูล่ะ นั่นแหละทนายถึงได้รู้สึกพอนึกถึงคำพูดลูกแล้วตื้นตันใจ คือมันเหมือนกับจุกอยู่ในอกว่าแล้วหนูล่ะ เขาถึงได้ บอกว่าเขาถึงตัดสินใจ เปิดบริษัท เป็นเชิงธุรกิจเต็มตัว เพราะมีคนกล่าวหาว่าคุณเป็นทนายประชาชนทำไมคุณมาเรียก 300,000 เป็นการแถลงเพราะนั่นมันเป็นงานของบริษัท ที่เป็นเชิงธุรกิจเต็มตัวค่ะคนละส่วนกันกับทนายประชาชน วันนี้ทนายออกมาซ้ำเติมทนายตั้มด้วยการบอกว่าทนายตั้มถอนตัว เพราะเรื่องเงินเงินทองทอง 60% เนี่ยนะ ดิฉันมองว่าทนายนี่ แย่มาก อยากแค่จะช่วยชัยพล ให้พ้นผิดจากไอ้ตีงูตีทนายจากพฤติกรรมของชัยพลกับสมพร ถึงกลับมาซ้ำเติมทนายตั้มว่าเป็นคนเห็นแก่เงิน ถอนตัวจากคดีเพราะคิดว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไปแล้วจะรับไม่ไหว ดิฉันเป็นคนอยู่ข้างทนายตั้ม คุยกันทุกอย่างไอ้เรื่องตีงูตีทนายอะไรทุกอย่างนี่คุยกันดิฉันพูดเนี่ยไม่ฟังกันเลยเหรอ ทำไมไปเชื่อคนที่ผมคิดว่าอย่างนู้นอย่างนี้คุณรู้ได้ยังไง ดิฉันคุยกับทนายตั้ม แล้วเรามีกลุ่มไลน์ยังมีอยู่เลยคดีลุงพล ซึ่งเราต้องตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วทุกอย่างทุกคนเอาข้อมูลมาลงตรงนั้นทุกคนมาช่วยกันจะต้องไปค้นหาตรงไหนไปค้นหาข่าวสารตรงไหนไป ทุกคนไปอยู่ตรงนั้นทุกคนทำเต็มที่จนกระทั่ง หลังจากนัดพร้อมกลับมาก็ยังมีการสั่งงานกันต่อเตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมนั่นเตรียมนี่จนกระทั่งถึงวันที่พระอาจารย์พลออกคำว่าตีงูตีทนายขึ้นมา ดิฉันสะกิดให้ทนายตั้มไปดูว่าทำไมพระเขาพูดแบบนี้ ดิฉันตัดส่วนหนึ่งไปและทนายตั้มขอลิงก์ว่าผมขอเข้าไปฟังเองนี่คือทนายตั้มนะคะ เขาไม่ได้ฟังจากแค่ลิงก์ที่ฉันตัดไปสั้นๆเขาไปฟังเองโดยตลอดเพื่อที่จะเข้าใจบริบทว่าก่อนหน้ามีพูดเกริ่นอะไรมาต่อไปคืออะไรยังไง ทนายตั้มไปฟังโดยท่วนตรองแล้วก็เข้าใจว่า ทนายที่ควรตีเพราะมันร้ายกว่างูคือตัวทนายตั้ม เพราะมีการพูดว่าชัยพลเนี่ย ไปปรึกษากับพระ ว่าจะเปลี่ยนทนายหรือจะจ้างทนายเพิ่ม ซึ่งมันไปตรงกับเรื่องที่ชิดปากแปรเอาไปเล่าให้คุณกิและณแต่ฟัง ว่ามีชุดลาย มีการเตรียมพร้อมกันจะอัดฉีดให้ชัยพล เปลี่ยนทนายให้ได้ถ้าชัยพลเปลี่ยนทนายจะมีเงินให้ชัยพลเท่านั้นเท่านี้ล้าน มันไปตรงกับข้อมูลที่พระอาจารย์ก็พูดด้วยเพราะพระอาจารย์ก็อยู่ในไลน์นั้น เห็นไหมคะ วันนี้ทนายดิฉันบอกตรงๆเลยว่า ดิฉันเคยดูถูกดูหมิ่นท่านหลายๆอย่าง อาจจะเกินเลยไปบ้างบางอย่าง แต่เรื่องนี้วันนี้ดิฉันตำหนิท่านทนายจริงๆว่าท่านทนายเป็นคนที่ ช่วยมากจิตใจต่ำ ซ้ำเติมทนายตั้มอย่างนี้ได้อย่างไร ตัวเองไม่ได้รู้อะไรเลยได้แต่นั่งสันนิษฐานไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ทนายตั้มไม่ฟ้องท่านทนายหรอก แต่ดิฉันว่าทนายเป็นคนจิตใจต่ำทนายจะฟ้องดิฉันไหมคะ ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องค่ะ แต่ดิฉันเห็นอย่างนั้นจริงๆดิฉันมองว่าการที่ทนายออกมาเอาความคิดตัวเองมาบอกเพื่อที่จะให้ FC ของไอ้พวยของชัยพลเนี่ยมีความสุข แล้วก็มองว่าทนายตั้มเป็นคนหน้าเงินเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมคะคลิปอันนี้ที่ฉันได้มาจากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วเขาเริ่มตัดออกมาแล้วในสิ่งที่ทนายพูดเดี๋ยวทุกคนก็จะไปพูดว่าไอ้ตั้มมันเทเพราะมันเป็นคนหน้าเงินมันกลัวเสียเงินเยอะ เห็นไหมคะว่าทนายทำอะไรกับทนายตั้ม ดิฉันถึงบอกว่าทนายเป็นคนที่จิตใจต่ำมากค่ะ อยากฟ้องก็ฟ้อง ดิฉันไม่ว่าอะไรเลยดิฉันเข้าใจเพราะนี่ดิฉันดูถูกทนายจริงๆว่าการกระทำแบบนี้สารเลว